สวัสดีค่ะ พบกับช่อง TINTIN เองครับ และวันนี้พวกเรามาถ่ายเบื้องหลังสนุกๆกันอีกแล้ว ชื่อตอนว่า ปั้นปืนฉีดน้ำด้วยดินเบา ถ้าอยากรู้ว่าพวกเราปั้นอะไรนะ ไปรอติดตามในคลิปได้เลยค่ะ ไปเลย
เดี๋ยวนี้พวกคุณพกปืนมาโรงเรียนเหรอครับ
ใช่ค่ะ คุณอยากโดนยิงหรือเปล่าคะ
ใจเย็นครับ ผมถือกล้องอยู่ครับใจเย็น
อย่ามาลองดีกับพวกเรานะคะ
หลังกล้องเจอกันค่ะ
ยิงใส่อย่างนี้ทีเดียวนะตึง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 อย่างนี้ทีเดียว
ค่ะ
โถมาฝั่งนี้เหรอได้สิ รอบนี้ไม่พลาดแน่ไหนไป โอ๊ย โดนเต็มเต็ม
ยิงใครได้บ้างไหมเนี่ย
รอดูคนนี้แหละ มาเลยหญิงแพรรี่ดูที่จะเร็วแบบ
ตัวที่สองพุ่งไปข้างหน้าเป็นวิธีการโผ
โผ
โผ
เอาดีครับ
ให้เขาให้
ให้เขายิงไปเลย
ให้เขายิงไปเลย
ครูหยุดยิงตั้งนานแล้ว เพื่อนเธอ ให้อาพูดจบก่อน
คุณหรือฉัน
คุณ
ทั้งคู่
ทั้งคู่
แต่จริงตัวนี้
อ๋อ ครูก็ลืม
โยนมาเลยค่ะหนูรับได้แล้วอาค่อยโยน เหมือนจะสดกว่าของแรกเลยนะคะ
เรียนถามอีกมะพร้าวห้าวคืออะไรคะ รู้จักว่า
เราถ่ายเสร็จแล้วนะคะ
จำไว้เด็กชายกายวันหลังอย่าเวี้ยว
แต่ผมไม่เลี้ยวนะครับ
แต่ผมไม่เหลียวนะครับ
วันนี้
วันนี้ใช้สีเหลืองเป็นหลักนะคะ
วันนี้กี้ใช้สีเหลืองไปหลัก
คุณเรียนแบบผมอ่ะ
คุณสีเรียนแบบ
คุณสีเรียนแบบ
คนเราอ่ะมันต้องมีสไตล์เว้ย
ฉันยังไม่ตาย
ฉันบอกคนตาย
กี้ให้ไปถึงไหนเลยนะ
มียุ่งสักวันได้ปะ
ไม่ได้เป็นไงล่ะ นานๆพี่อ้วนจะสวยสักที เฮ้ย ไม่ใช่จะสวยทุกคลิปนี่นา หลงทางเสียเวลา
ต่อไปเลยกี้
ต่อไปเลยนะพี่
โถอยากจะเล่นมุกแต่ก็ไม่รู้เรื่อง
อย่าพูดมั่ว คุณไม่รู้จักเวของตลกอ่ะ
แล้วคุณรู้เหรอ
หาผมก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นบทนะ
เอ้า ผมรู้
ตัวอะไร
เป็นชีสเค้กที่มีสตรอเบอรี่
เอาที่คุณสบายใจเลยค่ะ หน้าเหมือนมะนาวเลย
ผมไม่ได้ปั้นมะนาว
ปั้นมะนาวเปรี้ยว
ถ้ามีเขานี่ใช่เลยนะ
อะไรเหรอ
เปล่าไม่มีอะไร
อ๋อปลา
ครูส้มจี๊ดดูสนุกนะครับ
สนุกค่ะ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้คือตัวอะไรก็ไม่รู้
นี่คุณปั้นโดเรมอนเป็นกระสือแล้วครับ
เป็นกระสือตรงไหนหรอคะ
มีหัวกระไส้น่ะ
มันคือสายที่ดูดน้ำไปเพื่อที่จะยิงค่ะ
ให้มันกินก่อนดีค่อยอ้วกเอ้ยมันไม่อ้วนเอ้ยมันไม่อ้วก
ขอให้ปั้นปืนฉีดน้ำไม่ใช่ที่สูบลมบอล
อ๋อใช่ค่ะ ฉันปั้นที่สูบลมบอลจะไปสูบตัวคุณนะคะ
แรงแรงไม่แรง
เสร็จแล้วค่ะวางเลยนะ
เทียบกันไม่ได้หรอกของครูกับของหนู
หนูต้องพูดค่ะ
ผมต้องไปส่งแล้วสินะ
เดี๋ยวยายไม่ส่งหรอ
โอ้ยยายไม่ว่าง
คืออะไรครับคุณติน
ปืนฉีดน้ำใช่ไหม
ใช่โหเก่งนะเนี่ยฉลาดมากยกนิ้วให้เลย
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเบื้องหลัง ถ้าชอบอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายทำเพื่อ